สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวปิ้งนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ไส้ รับรองความอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของไส้เผือกกวนกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือเผือกหอมนึ่งสุกแล้วก็บดละเอียดที่เราทำไว้นะคะ ตามมาด้วยหัวกะทิค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ สุดท้ายเกลือป่นค่ะ เทส่วนผสมทุกตัวใส่ลงในกระทะได้เลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางในช่วงแรกนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอย่าหยุดมือค่ะ พอกวนมาสักพักส่วนผสมจะเริ่มเดือดแบบนี้ให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟกลางปรับเป็นไฟอ่อน แล้วก็กวนจนกระทั่งแห้งได้ที่นะคะ เนี่ยนะคะ แบบนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ ลักษณะของเขาก็คือจะจับตัวเป็นก้อน ร่อนออกจากกระทะ แล้วก็เวลาเอานิ้วไปแตะเนี่ย เผือกไม่ติดนิ้วขึ้นมาแบบนี้คือใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สนะคะ ยกลงแล้วก็พักให้เย็นสนิทค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำไส้กุ้งกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีมะพร้าวขูดขาว กุ้งสับละเอียด น้ำตาลทรายขาว หัวกะทิ สามเกลอ จะประกอบไปด้วยรากผักชี กระเทียมไทย แล้วก็พริกไทยขาวชนิดเม็ดค่ะใบมะกรูดซอยละเอียด เกลือสมุทร ใครใช้เป็นเกลือป่นต้องลดปริมาณลงนะคะ เพราะว่าเกลือสมุทรเนี่ยจะมีความเค็มน้อยกว่าค่ะ แล้วก็สุดท้ายสีผสมอาหารสีส้มค่ะ นำสามเกลอไปโขลกให้ละเอียดค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่อนอ่อน จากนั้นใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เราจะผัดหัวกะทิให้แตกมันเลยนะคะ พอกะทิแตกมันเราก็ใส่สามเกลอนะคะ ที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันแทนหัวกะทิได้นะ แต่แม่ซีว่าถ้าใช้หัวกะทิอะค่ะ มันจะหอมมันมากกว่า พอหอมดีแล้วก็ตามด้วยกุ้งสับค่ะ ผัดให้กุ้งสุกเลยนะคะ กุ้งสุกก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีก็ใส่ตัวนี้ค่ะ มะพร้าวขูดขาว และหยดสีผสมอาหารสีส้มตามชอบค่ะ ผัดให้เข้ากัน โอเค ได้ที่แล้วค่ะ ให้สังเกตความแห้งนะคะ ผัดให้ค่อนข้างแห้งนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แห้งสนิทนะคะ ถ้าเกิดว่าแห้งมากเกินไปเนี่ย มะพร้าวเนี่ยมันจะมีความเบาเหมือนมะพร้าวคั่วร่วนๆเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดซอย คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ เรียบร้อย พักให้เย็นสนิทค่ะ ตอนนี้เราก็แช่ข้าวเหนียวครบ ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะเทใส่ซึ้งเพื่อนึ่งกันค่ะ ซึ้งก็ให้ปูด้วยผ้าขาวบางไว้ค่ะ แล้วก็เทข้าวเหนียวลงไปได้เลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว แล้วก็ทำรูตรงกลางไว้นะคะ เพื่อไอ้น้ำเนี่ยมันจะได้ดันขึ้นมาได้นะ คลุมด้วยผ้าขาวบางค่ะ จากนั้นก็นำไปนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ พอข้าวเหนียวใกล้จะสุกนะคะ เราจะมาทำน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวกันค่ะ ตั้งกระทะหรือว่าหม้อนะคะ จากนั้นใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว และเกลือสมุทรค่ะ แม่ซีใช้เกลือตัวนี้นะคะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง จากนั้นก็คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำกะทิเริ่มร้อนนะคะ แต่ไม่ต้องให้เดือดค่ะ แค่เดือดขอบหม้อก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ให้สังเกตนะคะ จะเห็นว่าไอความร้อนขึ้นมาแบบนี้คือใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ข้าวเหนียวสุก เราก็จะนำมามูนในกระทะนี้ได้เลยค่ะ เทข้าวเหนียวนึ่งสุกร้อนๆลงไปในน้ำกะทิได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปในทางเดียวกันให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำข้าวเหนียวมูนก็คือต้องมูนในขณะที่ข้าวเหนียวยังร้อนๆ อย่ารอให้ข้าวเหนียวเย็นค่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่ดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปนะคะ จากนั้นปิดฝาเลยค่ะ เราจะพักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ ยี่สิบ นาทีก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาพักอีก สิบ นาที พอครบ สิบ นาทีเพื่อนๆก็สามารถนำข้าวเหนียวไปห่อได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการห่อข้าวเหนียวแล้วค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ ซึ่งวันนี้แม่ซีจะทำทั้งหมด สาม ไส้ค่ะ ก็คือไส้เผือกกวน ไส้กุ้ง แล้วก็ไส้กล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าเลือกแบบสุกค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูน ใบตอง ไม้กลัด ใบตองเราจะตัดกว้าง สี่ นิ้วใช้ สอง ใบค่ะ แล้วก็เอานวลเนี่ยประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้น จับส่วนกึ่งกลางเอาไว้ ม้วนให้เป็นรูปกลวยค่ะ ตักข้าวเหนียวมูนลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ยัดลงไปนะคะ ตามด้วยไส้ เดี๋ยวแม่ซีจะทำไส้เผือกก่อน แล้วก็ปิดด้วยข้าวเหนียวมูน ใช้ช้อนกดลงไปให้แน่นนิดนึงค่ะ จากนั้นก็พับเลย การพับก็พับเหมือนทำขนมเทียนเลยค่ะ เราก็กดส่วนนี้ลงไปก่อนนะคะ ให้แน่น แล้วก็พับซ้ายขวาเอาด้านไหนลงก่อนก็ได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็พับลง ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัดได้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะได้ละหนึ่งชิ้นค่ะ มาต่อกันด้วยไส้กุ้งค่ะ ใส่ข้าวเหนียวมูนลงไปเหมือนเดิม อัดนิดนึงนะคะ ตามด้วย ไส้กุ้งของเรา ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวมูน ใช้ช้อนอัดลงไป แล้วก็พับได้เลยค่ะ ต่อไปก็ไส้กล้วยค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะทำอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ใช้ใบตองสองใบค่ะ ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ตัดหัวท้ายให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ใช้นวลประกบกันค่ะ วางข้าวเหนียวลงไป กระจายนิดนึงนะคะ แล้วก็วางกล้วยลงไป ตัดแบ่งนะคะ ตัดแบ่งครึ่งค่ะ โปะด้วยข้าวเหนียวเหมือนเดิม ประมาณนี้ วิธีห่อรวบขึ้นมาค่ะ ดึงให้แน่นๆนะคะ กดลงไป แล้วก็ม้วน เหมือนทำข้าวต้มมัดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้นิ้วชี้กดลงไป จับจีบ นะคะ แล้วก็กลับได้เลย อีกฝั่งก็เหมือนกัน จีบนะคะ แล้วก็ กลัดเลย ถ้ายาวไปแล้วก็ ตัดค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเสร็จแล้วก็นำมาย่างกันค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆในการย่างนะคะ ระหว่างย่างก็คอยกลับไปกลับมาจนใบตองแห้งเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ย่างให้ใบตองแห้งประมาณนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวปิ้งทั้งสามไส้ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้กล้วย ไส้กุ้ง แล้วก็ไส้เผือกกวนค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ขอชิมไส้กล้วยนะคะ ให้ดูความนุ่มของข้าวเหนียวกันค่ะ นี่นะคะ เหนียวนุ่มมากๆ อืม นุ่ม หอม มัน อร่อยค่ะ มาชิมไส้กุ้งกันบ้าง ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วค่ะ อ่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อืม ไส้กุ้งก็อร่อยมากนะคะ หอมสามเกลอ แล้วก็มีรสชาติที่เค็มๆหวานๆนะคะ ทานกับข้าวเหนียวมูนเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ ลงตัวสุดๆเลย ส่วนไส้เผือกกวนนี้ไม่ต้องชิมค่ะ เพราะว่ายังไงก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ลองไปทำดูค่ะ รับรองว่าไม่ยากแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ